ตรงนี้คือต้นโกงกางประวัติศาสตร์ ปลูกป่าแล้วต้องให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ในขณะเดียวกัน ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 16 พฤศจิกายน 2545 ต้นโกงกางประวัติศาสตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีทรงปลูกต้นโกงกางใบใหญ่ในพิธีน้อมเกล้าถวายโครงการป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในวโรกาสคงทรงครองราชย์ปีที่ 50 จำนวนหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 1 ล้านไร่ ในส่วนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในวันเสาร์ ที่ 16 พฤศจิกายน 2545 ณ พื้นที่แปลงปลูกป่าชายเลน FPT นี่ครับคือต้นนี้ ที่พระองค์ทรงมาปลูกนะครับ ต้นประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 2545 นี่นะครับจุดเดียวกัน ตามรูปภาพ รูปูรูปลา ปลาตีนใหญ่ปลาตีนเล็ก โกงกางใบใหญ่ แพรกทางส่งน้ำหล่อเลี้ยงป่า หล่อเลี้ยงป่า ไม่ร้อนนะครับมา ตรงนี้ไม่ร้อน เพราะว่าร่มครึ้มไปด้วย กิ่งไม้ ป่าโกงกาง มีจุดให้นั่งพักนะครับ มีจุดให้นั่งพัก แต่เราก็ไม่นั่ง ต้นใหญ่มันโน้มตัวมาอย่างนี้เลยนะ ป่าโกงกาง น่าดูน่าชมครับเพราะว่าที่อีสานไม่มีแบบนี้ ที่อีสานมีแต่ความแห้งแล้ง กันดาร มีแต่วัวแต่ควาย ระวังหัว อ๋อตรงนี้มันไม่มีขึ้นมันก็เลยไม่ได้เบียดกันมันก็เลยล้มลงมาแบบนี้ ลอบน้ำลึกเอาไว้ดักปลานะครับ ลอบเอาไว้ดักปลา ห่างๆแบบนี้แสดงว่าจะต้องเป็นปลาตัวใหญ่ ถึงจะดักปลาอยู่ ถ้าห่างๆอย่างนี้ถ้าดักปลาตัวเล็กนะไม่ได้กินไม่ได้รับประทานแน่นอน ยอยกปูอ๋อเป็นอย่างนี้เองยอยกปูเนี่ยครับ ยอยกปลาก็จะใหญ่ๆอันนี้ยอยกปู เป็นแบบนี้เอง ยอยก ยกยอ ยอยกแล้วก็ยกยอ ป่าชายเลน ก็ถึงทางออกครับ เวียนมาถึงทางออกแล้ว